การลงทุนคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะครับผม ถ้าอยู่เฉยๆเราแพ้เงินเฟ้อเนาะ สวัสดีทุกคนผม Thew นะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานเลย ทุกคนได้ยินไหมครับ เสียงในคลิปคือมันแย่มากนะครับ หลังจากนี้คือจะเป็นผมมาพากย์เสียง lip sync ไอเด็กแว่นเสื้อแดงหมอนี่นะครับ ไอหมอนี่ วันนี้ผมมาเรียน trade ของ The Future Universe นะครับ ที่ The Street รัชดา The Street ผมก็ยาวนะครับ ยังไม่ได้ตัดเลย วันนี้ก็จะมาเอา mindset นะครับ ว่าคนที่เขาเทรดสำเร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ผมจะมาทำ vlog ด้วยนะครับ แล้วท้ายคลิปก็จะมาบอกว่าได้อะไรจากคลาสนี้บ้าง แล้วก็อัปเดตชีวิตกันนิดหน่อยว่าชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอเพื่อนมาอยู่นะครับ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปดูกันเลย มาแล้วครับผม หน้าตาคุ้นๆ เหมือน
วันนี้
ใครยังไม่รู้จักไปดูธรรมชาติบำบัดได้นะครับ
ทำมา
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวอีกรอบ
ชื่อไบร์ทครับ ไบร์ท
ไบร์ทเมื่อกี้กูเปิดคลิปไปตรงนู้นกูบอกเขาว่า บางคนมองเทรดเป็นการพนัน มันเป็นการพนันจริงไหม
ก็ถ้าไม่มีความรู้
จริงครับก็
overtrade ไปเลย จะเทรดจะวางเงินทำไมอ่ะไม่สำคัญ
ก็ใส่ไปเลยนั่นนะคูณ 125 คูณอะไรนะก็ขึ้นอยู่กับความรู้ที่มีความรู้ที่มีก็สามารถลดความเสี่ยงมาได้ด้วยใช่ไหม
เออ มีเท่าไหร่ก็ใส่มา เออ
ใช่ไหมครับ
มันต่างจากการพนันตรงที่ อันนี้มันต้องใช้ความรู้ใช่ไหม เราเข้าเพราะอะไร ออกเพราะอะไรอะไรเงี้ย เออถ้าการพนันมันแบบ
เข้าพออยากเข้า
เอออยากเอาคืนว่ะอยากได้ว่ะแดงน้ำเงินอะไรนั่นแหละ
เฮ้ยไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
อ่านพันทิปมาเลย
อ๋ออ่านมา <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ hand sign hand sign ไม่นะ
ไว้ครับ
อ๋อใช่เหรอ
ไม่รู้
<laughs> อันนั้นที่เราเคยคุยกัน
ยังไงแล้ววะ
เฮ้ยต่อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
แต่ไปเจาะหูมาด้วยนะครับนี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
จองนานแล้ว
เจาะนานแล้ว เมื่อวาน
เมื่อกี้
<laughs> ระหว่างรอ เพื่อนอีกคนนะครับอันนี้ดีกว่า What's in my bag What's in my bag ชูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ภูมิแพ้มาเหมือนกันครับเปลือกอันนี้นะครับเพิ่งแกะเมื่อกี้เลย iPod
อะไรเพนกวิน
เพนกวิน เพนกวินก็มีกระต่ายครับกระต่าย เรื่องกุญแจบ้านเฮ้ยอันนี้ อิจิโกอิชิอันนี้กูเอามาให้มึง
เฮ้ยจริงอ่ะ
ลาเลียด มันเป็น mirror นี่หว่าลาเลียดปัจจุบันดื่มด่ำชีวิตเอาไปเลยอย่าลืมครับ วันนี้มาเรียนนะครับก็ สมุดโน้ตนะครับปากกาของไทยไดโนเสาร์สายชาร์จลิปสติก ซื้อมาได้ใช้ไป3 ครั้งอะ เหมือนหนังสือธรรมะ ไม่เชิงธรรมะแต่ว่าเป็นแบบของญี่ปุ่นเฮ้ยมีคนโทรมาขออนุญาต สวัสดีครับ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 
สลามอะลัยกุม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สลามอะลัยกุมครับ
อันนี้เต๋อครับเต๋อบังเต๋อบังเต๋อ เรียนเสร็จแล้วครับ แต่ฝนตกเลยมาอยู่สภาพแบบนี้ อันนี้มาแวะมากินข้าว
เฮีย
เรียนได้อะไรบ้าง
ได้อยู่ได้ว่า
อ๋อ ได้อยู่
overtrade ไปเลยจะได้รวยๆ
<laughs> ไปกินข้าวกัน ไปทำอะไรมาครับหัวเปียกเลย
เปียกดีเหี้ยมอไซค์ฝนตก
ระหว่างรอคิวตีน้อยนะครับ ใครร่วงก่อนแพ้
เล่นยากนะเล่นยากนะ ใกล้เคียงมันฝั่งนู้นหมดเลย พี่บอลไหม
เอาบะหมี่หยก10
มันมีหยก10
เราเล่นเราเล่น
กูกดแล้วนะ
เฮ้ยเกี๊ยวผักโขมชีส
เฮ้ยทำไมหอยหอยหอย
ชิมก่อน เอาแมงผู้
มัน
เอาตัวผู้ตัวเมีย
เอาตัวเอากระเทย
เอาใส่กันเลย
LGBT
เออ โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วครับ วันนี้ยาวนานมาก ตอนนี้ สี่ทุ่ม 36 นะครับ จะมาบอกว่าได้อะไรมาจากการเรียนเทรดบ้างนะครับ ได้ทั้งเรื่อง mindset ได้มุมมองหลายอย่างในการเทรดนะครับ ได้เรียนจิตวิทยาอารมณ์ของเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ มันมีอันหนึ่งดีมากเลย เขาถามว่าคุณมองการเทรดเป็นในรูปแบบไหน ถ้าเปรียบเทียบ เขาถามคนในห้อง คนในห้องก็บอกว่าเนี่ยมองเหมือนข้อสอบ เราจะไปเจออะไรแปลกใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ แล้วสุดท้ายโค้ชเขาก็บอกว่า โค้ชชื่อพี่ตาวนะ พี่ตาวเขาบอกว่า ผมอะมองการเทรดอะเหมือน คู่ชีวิตมองเป็นความรัก ถ้าแฟนเป็นเมนเราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำยังไง เราควรจะทำตัวยังไงในสถานการณ์แบบนี้ แบบนี้แบบนี้มันก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ดีมากเลยนะ ไม่มีอะไรเยอะครับที่เหลือมันก็เป็นพวกเทคนิคเนาะส่วนใหญ่ก็ไปเรียนรู้ mindset ของคนที่เขาทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยเขาจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไง วันนี้ก็ได้เยอะเลย ทั้งทัศนคติในการเทรด ทั้งการมองตลาดมองอาจจะมองแบบไม่เหมือนเดิมละไม่ใช่เด็กวัยรุ่นที่แบบใส่ไปตุ้ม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 เหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านๆมาอะไรอย่างนี้ ที่สำคัญเลยผมว่าคนรอบตัวมีผลมากนะครับผมไปได้ยินคำหนึ่งมาเขาบอกว่าถ้าคุณ hang out กับคนฉลาด 5 คน คุณจะเป็นคนที่ 6 ถ้า hang out กับ idiot 5 คน คุณก็จะเป็น idiot คนที่ 6 อะไรอย่างนี้ ส่วนในไบค์กับไอเตอร์ก็เป็น idiot 2 คนนะครับ ผมก็เป็นคนที่ 3 ล้อเล่น อยากเป็นคนแบบไหนให้เอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่หรือสถานการณ์แบบนั้นอะไรอย่างนี้ มันดีมากเลยนะที่มีเพื่อนช่วยพาเราให้แบบพากันโต พากันพัฒนาตัวเอง แต่ก็ยังติดตลกติดอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดีไม่เครียดไม่อะไรไป วันนี้ทั้งวันเลย ก็ผมจะกลับมาทำ vlog แล้วนะครับผม แล้วก็ ผมกำลังจะไปแคนาดานะครับ ไปเรียน ผมก็จะทำ vlog ด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ นึกไม่ออกจะพูดอะไรก็เลยพูดแล้วก็อ้อแล้วก็มุมมองการเทรดนะครับ ที่ผมถามว่าการเทรดมันเหมือนการพนันไหม ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่นะ ถ้ามีความรู้มากพอ แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาซะส่วนใหญ่นะ ผมให้ 50% เลย ที่เหลือก็เป็น money management method หน้าเทรด ผมมองมันเป็น game of timing มากกว่านะครับ เป็นเรื่องของจังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ย รับการขาดทุน รับกำไรได้ไหม รับขาดทุนได้ไหม มันไม่มีใครเทรดแล้วได้กำไรตลอดนะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วก็เวลาเราได้กำไรเราถือมันนานได้แค่ไหน ถือยาวได้ไหม 1 เดือน 2 เดือน ต้องบอกกันว่าอันนี้ผมไม่ได้มาชวนเทรดหรือไม่ได้มาชวนทำอะไรเลยนะครับ และสำหรับคนที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ย เราควรจะเทรดดีไหม เราควรจะลงทุนอะไรยังไง ก็แล้วแต่นะครับว่าจริตของคุณเป็นแบบไหนนะครับผม เหมือนที่บอกไปนะครับ ถ้ามีความรู้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับผม แต่การเทรดเนี่ยมันมีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย ความโลภ ความเอาชนะใจตัวเอง วินัย ภายใน ภายนอก การออกกำลังกาย นั่งสมาธิอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันมีส่วนกับการที่เราจะออก position หรือการเข้าซื้อการเข้าขายทุกอย่างมีผลหมดครับ แต่ถ้าไปคุยกับคนที่เขาไม่แนะนำให้เทรด เราก็อาจจะไม่ได้เทรดนะครับ ก็รับฟังแล้วก็เอามาดูว่าชีวิตเราเหมาะจะเป็น investor แบบไหน หรือว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับการเทรด เราอาจจะไปเหมาะกับพวกสาย VI สายการลงทุนถือหุ้นถืออะไรก็ว่ากันไป เทรดนี่ก็มีอีกนะ day trade ใช่ไหม scalping มี run trend อะไรอย่างนี้ เทรดสั้นเทรดยาวก็ต้องดูว่าจริตการลงทุนของคุณเป็นแบบไหน ที่สำคัญเลยก็คือการลงทุนเหมือนที่พี่พอลภัทรพลบอกนะครับ การลงทุนคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะครับผมถ้าอยู่เฉยๆเราแพ้เงินเฟ้อเนาะถ้าสงสัยอะไรก็ยีราฟพารวยไปดูได้นะครับผมว่าเงินเฟ้อมันอันตรายแค่ไหนแล้วชีวิตปัจจุบันของเราตอนนี้มันชิบหายแค่ไหนแล้วอะไรนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็หนึ่งวันของผมก็ประมาณนี้นะครับ เวลาที่ผมออกไปนอกบ้านก็คือ เอาคุ้มเลย 4 ทุ่ม 40แล้วตอนนี้ แต่ก็คือผมนานๆผมออกทีนึงอะผมไม่รู้จะไปไหนนะครับ ติดบ้านด้วยแล้วก็ช่วงนี้ ไม่อยากออกไปไหนเยอะ save เงินนะครับ จะไปแคนาดา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นวีซ่าเลยต้องรอใบนู่นใบนี่เอกสารเยอะมาก รอยื่นวีซ่าแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็ถ้าใครรอดูว่าแคนาดามีอะไรนะครับ กด sub ไว้รอได้เลยนะครับ แคนาดาผมก็จะถ่ายให้หมดอะอะไรที่ผมไม่เคยเจอหรือว่าผมทำอะไรเอาชีวิตรอดยังไง จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็จะเอา vlog ของผมเนี่ยบันทึกเรื่องราวของผมไว้ ไอ้เต๋อมันบอกผมว่าบริษัทที่ดีอ่ะต้องมีการทำบัญชีชีวิตที่ดีอ่ะก็เหมือนกันต้องมีการบันทึกเรื่องราว หรือการเขียน journal อะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ขี้เกียจมาเขียนเว้ยผมก็เลยแบบ ทำเป็นคลิปเก็บไว้ใน YouTube ดีกว่า แก่ไปจะได้เปิดมาดูได้ด้วยอะไรอย่างนี้ ให้ลูกหลานดูด้วยว่าไอเด็กคนนี้ก่อนที่มันจะประสบความสำเร็จได้ยังไง นี่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นเรื่องราวของผมเนาะอย่าลืมกด sub นะครับผม Stay hydrated อย่าลืมกินน้ำกันด้วยนะครับ อย่าลืมกินน้ำกันด้วย ขอบคุณที่ดูมาจนจบありがとうございますทรงผมทรงนี้แม่งไม่เท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปตัดใหม่ละแบบทรงนี้มัน เปิดเหม่งไปหน่อย คุณมองการเทรดเปรียบเสมือนอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมอยากอ่านความคิดของ คนดู ที่ดูของเฮ้ยพูดอะไรวะอยากอ่านความคิดคนดูที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ว่าคุณมองการเทรดเป็นอะไรเป็นแบบไหนเปรียบเสมือนกับอะไรอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเกมที่ศึกษาอารมณ์ของคนนะครับผม ใช่ บางคนก็มองเป็นข้อสอบเหมือนพี่ตาวอย่างนี้พี่ตาวเขาก็มองเป็นความรัก คุณมองเป็นอะไร คอมเมนต์คุยกับผมได้ ไปละของจริง Stay hydrated กินน้ำกันด้วยนะครับ